หรือตัวมันไล่ช้าอีกแล้วถ้ามันตัวมันไล่ช้าแล้วก็โทษทีเฮ้ยไหนมันถ่ายมาขวาล่างอ่ะขอมองเคลียร์ไหนขวาล่างกันดิมองเคลียร์ไหนขวาล่างในปั๊มหน่อยครับในโซน อ้าวทำไมปั๊มไม่ขึ้นวะ
ปุ้ยมาตีกูปุ้ย
ไปเติมไปเติมไป
ไหนไหนไหน
โอ้ยเหี้ยตอมเหี้ยตอม
ตีไป
เติมเข้าไปกลางบนเติมไปกลางบนเติมไปกลางบนทำไมลงขวาล่างไปทำไมลงขวาล่างทำไมลงขวาล่างเวทลงขวาล่างไป เวทลงขวาล่างไปตัวเดินโซนมันยังไม่มามันมีตัวมันมีไหนยืนค้ำอย่างเดียวขวาล่างอ่ะไหนไหนไหนผมขวาล่างเลยไหนผมขวาล่างครับ ไหนผมขวาล่างครับวีเวทลงมาขวาล่าง ฟัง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 เติมมาที่ซ้ายเติมมาที่ซ้าย เติมมาที่ซ้ายบนมาซ้ายบนมา ขึ้นซ้ายบนมาขึ้นซ้ายบนมาขึ้นซ้ายบนมาบวกตอมเลยบวกตอมเลยบวกตอมบวก16เลย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วชวนเลยชวนเลย
แลนหน่อยแลนคนนึงแลนคนนึง ทำ damage ขึ้นบนมาทำ damage ขึ้นบนมาทำ damage ขึ้นบนมา ทำ damage ขึ้นบนมาครับไหนครับไหนฟังครับไหนปิดไหนไหนไหนไม่ต้องปิดแล้วหน้าบ้านอ่ะไหนขึ้นมาโบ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 อัดโบอัดเสกมันโบอัดเสกมันเห็นเสกป่ะเสกเดินปวดเนี่ยโบอัดเสกไปไหนโบอัดเสกเลย ทำ damage ขึ้นบนครับเวทขึ้นบนมันนั่นแหละสวยนั่นแหละขอลบแรงมันคนนึง ขอลบแรงมันคนนึงทำไมเราไม่มีแรงเลยวะทางซ้ายล่างเนี่ยแรงไม่หน่อยดิโบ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 อัดเสกไปโบอัดเสกไปที่เหลือเวทไปที่เหลือเวทไปที่เหลือเวทไปเวทไปธนูขึ้นมายิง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 เคลียร์โซนเคลียร์โซนน้องเคลียร์โซนน้องเคลียร์โซนน้องเคลียร์โซนไปลบแรงมันหนึ่ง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 เมื่อแรงแล้วหนึ่งไปลบแรงมันหนึ่งลบแรงมันฟัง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 ไหนไหนไหนเดินเลยไหนเดินไหนเดินไหนเดินที่เหลือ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 เดินฟังกูฟังกูมองมึงต่อยไหนสามตัวนี้กูหน่อยมองต่อยสามตัวนี้หน่อย ไปไปไปเดิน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 
นงหน้าบ้านนง
มาชวนแล้ว
ฟัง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 หยุด damage เดินผ่านเลยเดินผ่านเลยเดินผ่านเลย
ตีเลยปะเจ๊
ตีเลยตีเลยไปตั้งโซนในหินก่อนเร็วๆมันเติมมาอยู่ ฟังฟัง ไอ้เข้ามาเนี่ยดิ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 มัน steal นะดิดิ
แล้วดีแล้ว
โอเคนั่นเลยไปเข้าหมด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 เว้นนะวะเว้นนะวะน่ะนะ โบมาโบมาโบอัดมาโบอัดมาสวนน่ะโบไปโบไปโบไปไม่ต้องสนใจตัวหลุดมองเราเคลียร์มองเราเคลียร์มองเราเคลียร์มองใจเย็นมองใจเย็นอย่าเดินลงใจเย็นเย็นเย็นไม่หลุดก็ไม่ต้องเดินเบสเพื่อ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 นทำอะไรไปทำอะไรไปสวยนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นล้มเลยล้มเลยล้มเลยไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลยไม่ผ่านเลยจะหมดแล้วจะหมดแล้วเวทมาอีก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 นั่นแหละสวย แจก buff ใหม่แจก buff ใหม่แจก buff ใหม่ run buff ใหม่ run buff ใหม่ run buff ใหม่ ไม่ต้องคุยเยอะ run buff ใหม่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเคลียร์ก่อนเคลียร์จุดนี้ก่อนอย่าให้มันออกให้มันออกโอเคโอเค เวทหน่อยเวทหน่อยจ้าน้ำเมย์มันเคาะเนี่ยทำไมน้ำมันทำไมน้ำมันเริ่มบางโบอัดโบอัดแดนไม้เรื่อยเลย กินแดนหน้าพี่เหรอเนี่ยสงสารสงสารที่ผายโลเกียเกียแต่ตีตัวจุโลเกียโลเกีย
มันเข้านะ
เข้าหมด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 ไหนไหนอย่าไหลดิทำไมมาเวทมาเวทมาโยนคนไหนโยนคนไหนดันมันไปดันมาดันมาโบมาโบมาโบมาอัดโบมาอัดโบมาสวยนั่นแหละไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มเราไหนไหนปั๊มหน่อยไหนปั๊มหน่อยไหนปั๊มหน่อยบีโลกีหน่อยบีดูโลกีด้วยเฮ้ยเฮ้ยมอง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 รอมองรอมองรอ มองเราเก็บเห็นป่ะหลังวัดมองเราเก็บ
ฮัลโหลเข้าเยอะนะจ๊ะ
โอเคนั่นไปไปนั่นไปสวยครับสวยครับสวยนั่นแหละสวยนั่นแหละ
หมดแล้วดิดมองแล้ว ดิดแล้วเลยเดี๋ยว
นั่นแหละสวยนั่นแหละนั่นแหละไม่หลุดเลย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 เข้มหน่อยเข้มหน่อยนั่นแหละสวย
ล่วง แล้วไหนดิดแล้วนะวับอ่ะ
แล้วไม่ป้าเวทมาดิ
สองตัวเลย
มึงอย่าเล่นเยอะเลยว่ะ สักอย่างอ่ะ เดี๋ยวแม่เดี๋ยววอหน้าจะไล่ไปเล่นเสกเนี่ยไม่เล่นกูไม่วอเนี่ยจะบอกเลย
หมด
มันดิไอ้เอาไปตัดอาวุธกันดิเอาไหนมีดทองวุธแล้วออกไปเอาแม่น้ำเบดอะปั๊มยื้อสักแป๊บนึงอะแล้วก็กลับมาไม่ได้ก็ปล่อยตายแล้วมาใหม่ เบสเพื่อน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 แก้เพื่อนหน่อยแก้เพื่อนหน่อยเบสเบสมาเบสมาสวยนั่นแหละโบมาโบมาโบมาล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วแจกซับบีหน่อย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 แก้ป้ายแดงด้วยโบมาครับโบมาโบมานั่นแหละจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมด
เบสอยู่เบสอยู่ สวย
ดิดแล้ว
แล้วชุดนึงเหลือชุดนึงเหลือชุดนึง
เข้าเยอะนะจ๊ะหน้าบ้านตายเข้าเยอะนะ
โอเค มองสติลบอดี้นะ
แล้วดิดไปแล้ว
มึงอย่าไหลมาหน้าว้าป่ะนี่วะเฮียเมื่อกี้เห็นพี่ตัวนึงไอ้สัตว์ไม่รู้ใครเฮียมันคุ้นหน้าด้วยยัดแม่เดินมาทำพี่อะไรไม่รู้ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเอาให้ล้มเอาให้ล้มเวทมาเวทมาเวทมา
เติมเยอะนะ16คนโสดมานะจ๊ะ16คนโสดไม่เข้านะจ๊ะ ไม่มีคนลงแล้วนะ
ลงอยู่ป่ะ
เฮ้ยเข้ามาในเดินไปแล้วเนี่ย เออสวย
16คน
ได้อยู่ปิดได้อยู่
จะปิดหน้าบ้านเลยนะอ่ะ
ขึ้นบนขึ้นบนไม่ต้องปิดหน้าบ้านไม่ต้องปิดหน้าวัดคุมโซนไว้ก่อน เปิดแลนให้เพื่อนเล่นก่อนดิยืนบนไว้ก่อน โอเคไหนปิดหน้าวัดเลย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 หน้าวัด
ลูกแรงนะวะต่อยลูกแรงนะวะ
บีบี้อยู่ไหนโลกีที ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวชวนปาร์ตี้ดีกว่า ลองดูช่องนี้เปิดดู ไปช่องนี้แหละช่องนี้แหละช่องนี้แหละ เฮ้ยขอ มองดักบนดักล่างหน่อย
ข้างล่างยังมีประมาณสัก 3-4 ตัว
ไหนไหนเฮ้ยขอ เดินลงล่างหน่อยครับเดินลงล่างประมาณ4ช่องครับแดนดอนครับเดินลงล่างประมาณ4ช่อง ลงล่างประมาณ4ช่องครับ แดนดอนอยู่ไหมเอ่ย โอเคลงล่างประมาณ4ช่องลงอีกครับลงอีกลงอีก
แล้วไหนอ่ะ มองดิดแล้ว
โอเคนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ยใครไม่ปั๊มเรือเนี่ย
เดอะปิ้นเจ้าบ้านเสีย
เลือดิดแล้ว
คุณโลแม่เขาต่อย ชิบหาย
โบมาโบมาโบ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 อ่านนวามาโบอ่านนวามาเวทลงเวทลงนวาไม่ถึงเวทไม่ถึงมึงขยับมาหน่อยดิมึงไกลไปน่ะไม่ถึงหลังว้าป่ะน่ะเวทอ่ะ เช็คข้างหลังให้ด้วยข้างหลังคิวอะไรดันมาไหม
จะปิ้นดันมา
บีบี้ลงหลังลงล่างสองช่องบีบี้ เดินลงเดินลงไปข้างล่างเราอะลงไปข้างล่างเราแล้วไปเต้นตรงนั้น เออตรงนี้แหละ
แล้ว
damage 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 โบเฮ้ยไหนไหนไหนขยับช่องใหม่ไหนไหนขยับช่องใหม่ไหนไหนยืนติดโลกีตอนเนี้ยโบมาโบมาโบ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 อ่านนะว่าแบบนี้
ต้องดิดแล้ว ดิดหมดแล้ว
แดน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 ขยับใหม่ครับแดนแดนออกซ้ายมาสองช่องครับแดนแดนออกซ้ายมาสองช่องซ้ายครับซ้ายครับไม่ใช่ล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไหนมึงเดินออกจากนวัดมาหน่อยดิกูมองแดนไม่เห็นเลยว่ะ แดนขึ้นบนมาสองช่องครับ ออกซ้ายนั่นแหละนั่นแหละช่องนั้นแหละช่องนั้นแหละถูกแล้วเอ้ย
เจวางซ้ายล่างพอหน่อย
ใช่ป่าวะเออช่องนั้นแหละช่องนั้นแหละ
ให้ผมหน่อยวางซ้ายล่างพอ
โบอัดแดนมาโบอัดแดนมาโบอัดแดนมา เรื่อยๆ NS ไปเลยสไลด์ NS ไปจะไม่ต้องยุ่งกับเข้าหมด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  damage มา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 โบอัดแดนนะโบอัดแดนนะโบมาโบมาสวยนั่นแหละโบไปโบไปเวทไปเวทไปไม่ล้มไม่ล้มไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยโบมาโบมาโบมาที่เสกที่เสกที่เสกโบโบโบแดนมาโบแดนมาสวยมองเกียรนั่นแหละสวยลงเล็กลงเล็กนั่นแหละล้มโบแดนมาโบแดนมาหน้าวะไม่หลุดหน้าวะไม่หลุดหน้าวะไม่หลุดสวยนั่นแหละต่อยไปต่อยไปนิดหน่อยนิดหน่อยดิดหน้าวะดิดหน้าวะดิดหน้าวะโบแดนมาโบแดนมาโบมาโบมาเวทมาเวทมาเวทหนาขอซับนิดหน่อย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 เวทไม่ล้มเลย
ดิดหมดแล้วดิดหมดแล้วไหนดิดหมดแล้ว แล้วหมด ดิดหมดแล้ว เอาเลยดิ
damage มานั่นแหละสวยจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีกหน่อยนึงขออีกหน่อยนึงอีกฟุตนึงโบแดนมาโบแดนมาโบแดนมาไม่ต้องโถมไหนไม่ต้องลงไม่ต้องไปลบเล็กตัวที่มันหลุดจากโซนดิไหนรอโบแค่ตัวหน้าวะพอ
ดิดแล้ว จ้า
ไหนไม่ต้องตามเลยเดี๋ยวให้มันเคลียร์ก็ได้
มาดิดแล้วหน่อย ต่อยมองต่อยหน่อย
โอเคสวยหมดแล้วโบ
เข้ามาดิดแล้ว
แดนมาโบเข้ามาเข้าเติมมาอีกนะเติมมาเติมมานะเติมมาเสกเสกเติมมาเสกเสกเติมมานะโบมาโบมาเรื่อยอย่าให้เสกเดินอย่าขึ้นซ้ายบนมาเปิดแลนด้วยเปิดแลนด้วยมึงเปิดแลนด้วยดิมึงเปิดแลนด้วย
ดิดแล้ว ดิดแล้วเสกดิดแล้ว เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
เคลียร์โซนเคลียร์โซนเคลียร์โซน ทับซ้ายบนไม้หมดทำซ้ายบนไม้สุดทับซ้ายบนไม้สุดทับซ้ายบนไม้สุด ทับซ้ายบนไม้ซ้ายบนไม้
เอ้ยโดนต่อย
ทับซ้ายบนไม้สุดทับซ้ายบนไม้ทับมาทับมาทับมาใครเติมได้ก็เติม
นาการเซฟนะ
ช่วยโอเอสซ้ายล่างก่อนเจ๊ ขวาบนปล่อยเลย
มีคน save ปะล่ะมีคน save ไหมซ้ายล่าง
เซฟแล้วจ้า
วาร์ปเลยวาร์ปเลยด่วนเลยด่วนเลยได้
นาการ save ใช่ไหม ฟังบีเลย
ถึงหน่อยมันต่อ
ให้มันกันหินป่ะวะ
ดันออกมาดันออกมา ดันออกครับเพื่อน ดันมาเล่นตามกี่เก็บไปเรื่อยไหนโบไป ไหนโบไปไม่ต้องสนใจตัวหลุดนะไม่ต้องสนใจตัวหลุดนะปล่อยไปเลย
พี่เซฟดันนิดนึงจ้าเติมนิดนึง
ไปดัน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 ออกมาดันมาดันมาได้เล่นเลยเนี่ยได้เล่นแล้วบีบไปไหน
ตกเวทหมดนะ
โอ้โหเหี้ยหาหมีเต็มเลย
ไหนครับไหนครับ 3 2 1ได้ผมเลยได้ผมเลย ไหนไหนไหนโบอัดเลยครับโบอัดเสกเลยโบอัดเสกเลยโบอัดเสกเลย
เห็นแล้วมั้ยแอปเอซ่าแบบบอกแอปอ่ะตัดไม่ลึก
โบอัดเสกครับไหนไหนโบอัดเสกเลย
แล้วไหนอ่ะ
ไหนโบอัดเสกเลยข้างหลังไฟไว้ดิข้างหลังดันออกดิ อ๋อเยอะนะเต้นเต้นเต้นข้ามหน่อยบีลงมาเต้นชิ้นล่างหน่อยเต้นข้ามแบบหน่อย
เดินเข้ามาเดินเข้ามา
ไหนถมไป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 ค่อยๆบีบมาค่อยๆบีบมา
ดิดแล้วอ่ะเหลืองดิดแล้ว
ไหนครับไหนไหนไหนโบอัดบาทเลยครับโบอัดบาทเลยโบอัดบาทเลยโบอัดบาทเลยโบอัดบาทครับ
ดูนี่ก่อนปะ
บีบมาบีบมาบีบมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาเก็บเคลียร์โซนเก็บเคลียร์โซนมองเคลียร์โซนมองเคลียร์โซน
จะน้ำมันแบบ
มองต่อยโซนหน่อยดำได้ดำไปเลยดำแล้วปล่อยไปเลย บีบมาบีบมาข้างหลังเดินข้างหลังเดินข้างหลังเดินเดินผ่านไหนมาเลยเดินผ่านไหนมาเลยเมาข้างหน้าเมาข้างหน้าเมาข้างหน้า ไหนไหนโบเสกครับไหนโบเสกไหนโบเสก
ไม่มีแรงเราอ่ะ
แพ้ให้หน่อย
แลหน่อยแลหน่อยเราแลหน่อย บีบมาดิบีบมาดิข้างหลังบีบมา
เล่นไม่ได้ถอยก่อนเจไม่มีแรง ถอยมาเรื่อยถอยมาเรื่อย อ้าวเที่ยเราหมดแล้ว
ปาเราดันเข้าใน แล้วบ้านเติมมาดันเข้าในครับ ดันเข้าในเลย ดันไปโนหินเลยดันไปโนหินเลยดันไปโนหินเลยครับไม่ต้องฆ่ากลางทางแล้วค่อยๆแลนเดินมาเป็นชุดอะข้างหน้าบ้านดันเข้ามาเลยครับไม่ต้องสนใจไม่ต้องฆ่าเขานะเดินเอาตัวรอดอย่างเดียว
มีกันเยอะมากอ่ะ
เจ๊วับพรเจ๊วับพรหน่อยข้างบนรูซ้ายหน่อยรูซ้ายหน่อยวับพรรูซ้าย
ใครมีสองจอปะวะดูโอตะคูได้โอตะคูมายัง
โอตะคูยังไม่มา
กี่ตะบอกกี่ดิกี่ดิกี่ดิ กี่ก้อนเนี่ยปะต้องเลยกี่ก้อน
กันสามหน้าวัดเลยปะ
ใช่เต็มเลย
เดินออกวัดไปยืนที่อื่นก่อนนะอย่าไปรวมกับมันนะรวมมันโดนฆ่านะ ชั้นสองเดินขึ้นบนนะครับ
เดินที่ขวามาเดินที่ขวามาบากิไม่มีไรไม่มีเวทเลยไม่มี damage เลย มันยืนทำอะไรวะ
เฮ้ยทะลักไปเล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 ยกำกันทะลักไปเลยเลย
ตีเลยตีเลยตีเลย
หินนวด
มากี่รอบปะวะเจอรอบปะ
ตีได้นะเว้ย
เดี๋ยวเราเป็นหินเลย
อยู่ไหน
เป็นไงในหินเป็นไงเฮ้ยในหินเพื่อนตีอยู่นะ
โอ้ยสัตว์ไอ้อี
มองโดดไปเลยครับมองโดดไปเลยในหินมันมีแต่มองในหินมันมีแต่มองโดดเข้าหินไปเลยครับมองเราทุกคนโดดเข้าหินไปติดที่ตีเลย
ถ้าได้ต้องการสามเลยเจ๊แล้วรอพันดัน
เดินไปดีนะเพื่อนดิ เนี่ยผมต้องบอกอัดดูภาพด้วยดิ
โอ้โหหน้าเป็ดดักเต็มเลยจ้า
ตีไร อยู่ไอ้สัตว์
สารอะตอม
โอ้โห
เฮียปากีดีนะปอ
ต่อไว้หลังไหนวะ
กูดันเข้าไปไม่ได้มันกันตรงทางแคบ
เป็นไงในหินตีป่ะ ตีได้ตีได้
CF3
โอเครักแล้ว
รู้แล้ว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 
แต่
คุยมาเดี๋ยวคุยมาอีก
เวทเฮ้ยมึงเวทดักหลังดิเวทดักหลังมาแล้ว
น้ำหวานมาหลัง
หน้าวะไว้ฟังกูมึงหันมา damage หลังดิเวทหลังดิเวทหลังดิเนี่ยพันเทพมาเนี่ย
ดัก
กดเอ็นดูแล้ววิ่งเลยเว้ยเบียร์
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กดิบิ๊ก
แล้วมึงไม่มา
ดันหลังหน่อยเวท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 ตรงบันไดครับเวทตรงบันไดเวทรับเพื่อนมึงช่วยเพื่อนกลับมาดิไหนไหนฟังไหนไหนผมมาดิไหนผมมาดิไหนผมมาไม่ต้องดักนะไหนผมมาไหนผมมาผมมาโบไปโบไปโบโบอัดนี้โบโบอัดนี้ไป โบอัดไหนเลยโบอัดไหนเลยมันโถมมาแล้วเนี่ยมันโถมมาแล้วตั้งโซนเลยตั้งโซนเลย
ไหนมันเอาดิ
โซนเลยตั้งโซน
ต่อยหน่อย
แจกซับหน่อย เคลียร์โซนเคลียร์โซนไหนมันโบโซนอยู่อะมองเคลียร์โซน ไปหน่อยไปหน่อย ไปตัวเข้าโซนหน่อยไปตัวเข้าโซนหน่อย
บีแวงนะบี
แตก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 หาแตกตีเสือเลย ตั้งโซนเลย ไประวังเอเซดูเอเซด้วย ไอ้ตอนไหนไหนฟัง3 2 1ไหนไหนผมไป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 เวทมาเวทมา ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินโซนไม่ต้องเดินโซนไม่ต้องเดินฟัง3 2 1ขยับขึ้นบนมาขยับขึ้นบนมา2ช่องเดินเดินเดินมาทับเลยเดินทับไปเดินมาทับไป ขยับมาทับมาหน่อยขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย แต่ซับนิดหน่อย เฮ้ยมีบา
ขี่ให้กูหน่อยไม่มีขี่กูหน่อย
เฮ้ยบากีดิกูบากีไม่ได้ damage ไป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 
ปล่อยมันเข้าแล้วตามไหมครับทำไมเราหายหมด
ไม่เดี๋ยวพันเราก็มาแล้ว
อ๋อครับครับครับ
ฟังบีวิงเลยบีวิงเลยบีวิงเลยเดี๋ยวเราเดินตามเอาบีวิงบีวิงเดินตามเอา บีวิงแล้วเดี๋ยวเดินตามเอาบีวิงมา ไปไปไปเข้าเลยเข้าเลยเดินตามเลย ตามเลยตามเลย
ตรงที่เรายืนเมื่อกี้ยังนวลๆอยู่เลยครับ
มันไม่บุกหรอกใช่มัน
มี ND มี
ปล่อยพวกนั้นเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
เป็นพายเนี่ยครับจับเป็ดเยอะมากเลยครับ ยังไม่ได้เข้าชั้น2กันนะครับ
เดี๋ยวให้เขาเข้าสองไปก่อนเราไม่ต้องไปจ่อเขา
ไอ้อย่าไปเต้นป่วนมันอย่าไปเต้นป่วน
ไม่ต้องเต้นป่วนไม่ต้อง skill ป่วนเขาไม่ต้องปิดหน้าบ้านแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นน่ะรอจ่อจะเข้าเอาเอแซอย่างเดียว มันเข้าหมดยังไงถ้ามันเข้าหมดแล้วเราไปจ่อต่อเลยเราไปจ่อต่อเลยเราไปจ่อต่อเลย
skill ก่อนให้มันเดินเข้าไป
เราพันเสียไม่ได้ยัง
ไม่ได้ความแต่
พันแต่ตาแดงไม่เป็นไร damage ไม่ต้องตาแดง
เป็นไงข้างในมองโดดเช็คหน่อย
เดมอนมาเดมอนมา เดมอนมา
มองโดดเช็คหน่อย สองทะลักยังชั้นสองไม่ทะลักเหรอ
ไม่สะกิดเลยว่ะ
ฟังที่ safe ครับที่ safe อยู่บ้านย่อนครับที่เหลือบีวิงครับบีวิงบีวิงให้หมดฟังขอเปิดบ้านพรขวาบนครับเปิดพรขวาบนครับบ้านนี้บีวิงเลยกลางบนย่อนบีวิง กำบนย่อนทีนึงครับเดี๋ยวเปิดขวาบนย่อนแทนไอ้ขวาบนพรแทนเปิดขวาบนพรแล้วเข้าเลยครับเข้าบ้านเลยครับ มาช่วยบ้านกุยหน่อย
มาเข้ามา
จองยาว
มาทำอะไรเจ๊มาส่วนใช่ปะ
เออมาไล่ข้าวมันอ่ะ
ตาแดงเนี่ยไว้ปะ
เจ๊มาก่อนเลย เราสามแยกเลยเราอะ ติดสามแยกเลยติดสามแยกเลย
มาวิ่งมาสามแยกเลย วิ่งมาสามแยก
พี่โบตาแดงตายไปครึ่งคิวแล้วอ่ะ
วับหน่อยครับวับหน่อยวับหน่อยเฮ้ยสามแยกมึงดันเข้ามาดิสามแยกดันเข้ามาเลยดันเข้ามาเลยเอาฮาเลมเลย จบแล้วจบแล้ว โอเค
ขอบคุณมาก